น้องพายุได้มีมอีกแล้ว แฟนๆแห่ทัก ภาพนี้น้องดูผอมหน้าเหมือนแม่ชมพู่สุดๆ ห่างหายจากสื่อไปหลายวันกลับมาเรียกรอยยิ้มให้แฟนคลับกันอีกแล้วสำหรับน้องสายฟ้าน้องพายุ ลูกชายฝาแฝดของคุณแม่ชมชมพู่อารยาและน็อต วิศรุตแม้ตอนนี้จะเริ่มโตเป็นหนุ่มวัยสามขวบแล้ว แต่ก็ยังน่ารักน่าเอ็นดูไม่เปลี่ยน มีแฟนคลับหลงรักเพิ่มขึ้นตลอด เวลาตามแม่ชมไปทำงานข้างนอก ก็จะมีพี่ๆแฟนๆมาคุยและมาหยอกล้อด้วยเป็นประจำ ล่าสุดหม่ามี้ชมพู่ก็ได้โพสต์ ภาพลูกชายสุดหล่อพี่สายฟ้าพี่พายุ ในชุดคอลเลกชันวันคริสต์มาสแบรนด์สายฟ้าพายุ แต่ที่พี่ๆแฟนคลับอดจะเอ็นดูไม่ได้ก็คือภาพเด็กๆที่น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆ โดยเฉพาะน้องพายุไอ้เต้าอ้วนที่ภาพพีคสุดๆ จนได้มีมใหม่อีกแล้ว เท่านั้นยังไม่พอแฟนๆยังบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ายุดูผอมลงโตเร็วมาก แถมนับวันหน้ายิ่งเหมือนคุณแม่ชมเลยล่ะค่ะ